อัตราแลกเนื้อลองขยายความนิดนึงครับ
อัตราแลกเนื้อคือถ้าเราเลี้ยงอาหารปลา1กระสอบ เราลากปลามามันจะได้ปลาประมาณ16โล
อ๋อ
สมมติว่าเราเลี้ยงอาหารปลา100กระสอบเราก็ควรจะได้ปลาตัน6
ครับครับ
1.6 ตัน
อืมอืมอืม
ครับตีง่ายๆว่าเลี้ยงไปอาหารไป100กระสอบควรจะได้น้ำหนักคูณ16เข้าไป
ควรจะเนาะ
ควรจะ
คือเขาคำนวณมาแล้ว
นี่อาหารที่ซื้อนะ
อ๋อครับ ถ้าเกิด พี่บด พี่เราเคยลองมองไหมบดอาหารเอง
อ๋อ
พวก
ตอนเลี้ยงใหม่ๆเคยลองเหมือนกันครับ
เออ
สมมติว่าเราทำอาหารเองเนี่ยเราก็ไปซื้อพวกปลาป่น
ครับ
ไข่ข้อบัว มาผสมกับลำไปซื้อลำแล้วก็ผสมกับถั่วลิสงบดอะไรที่มันเป็นกระสอบ
พวกลำอืม ครับ ครับ
เอามาคลุกคลุกคลุกกันแล้วก็มีผงวิตามินใส่ มันก็ทำเองก็ได้ครับแต่ มันต้องเลี้ยงเยอะอ่ะแล้วเราซื้อทีเยอะๆมันก็จะคุ้มทุนหน่อย
อืม
มันก็จะประหยัดค่าอาหารไปได้ 20-30%
ครับ
อย่างเราซื้ออาหาร100ลูกนี่ก็60,000ถ้าเราไปทำเองเราก็อาจจะประหยัดได้ถึง 20-30%
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงน้อยมันก็ไม่คุ้มทำ
ครับ
คือคุ้มเหนื่อย
อืมอ๋อเคยลองแล้วเนาะ
เคยทำมันต้องเอามาบดผสมกันให้เข้ากันแล้วก็ต้องมีเครื่องอัดเม็ด
อืม
อัดเป็นเม็ดๆออกมาแล้วก็มันตากให้มันแห้ง
ครับ
มันทำทีมันก็เหนื่อย
กระบวนการมันเยอะ
ใช่แล้วเราทำนิดเดียวมันไม่คุ้มเหนื่อย
<laughs> ครับครับอืม
ครับ แต่ถ้าคนมีแบบ10 บ่อ อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนงานทำมันคุ้ม
ปลา กินดีไหม อาหาร
ถ้าทำเองอาหารที่เราทำมันก็สู้ที่ซื้อไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
โรงงานเขาทำมาอัตราแลกเนื้อมันจะดีกว่า
เนาะ
หนึ่งกระสอบมันแลกเนื้อได้ประมาณ16โล
อืม
แต่ถ้าทำเองหนึ่งกระสอบ20โลมันก็แลกเนื้อได้ลดลง
อัตราแลกเนื้อลองขยายความนิดนึงครับ
อัตราแลกเนื้อคือถ้าเราเลี้ยงอาหารปลาหนึ่งกระสอบ เราลากปลามามันจะได้ปลาประมาณ16โล
อ๋อ
สมมติว่าเราเลี้ยงอาหารปลา100กระสอบเราก็ควรจะได้ปลาตัน6
ครับครับ
1.6 ตัน
อืมอืมอืม
ครับ ตีง่ายๆว่าเลี้ยงไปอาหารไป100กระสอบควรจะได้น้ำหนักคูณ16เข้าไป
ควรจะเนาะ
ควรจะ
คือเขาคำนวณมาแล้ว
นี่อาหารที่ซื้อนะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราทำอาหารเองคงไม่ได้ขนาดนี้
อืมอืม
แต่นี่ของปลาช่อนนะของปลาอื่นผมไม่รู้นะ
ครับ
ปลาดุกหรือปลานิลปลาอย่างอื่นอาจจะต่างกันไปอีก
อืม
ปลาช่อนประมาณนี้
ครับ ยังไง
จุลินทรีย์มันก็จะ มันก็จะมีแบบซองคือสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องอะไรนะน้ำหมัก EM
ครับ
หรือว่าใช้พวกอะไรนะน้ำหมักแดงๆเขาเรียกน้ำอะไรนะ
น้ำหมักไอ้สังเคราะห์แสง
แดงๆเออสังเคราะห์แสง
ครับ
ลองแล้วมันต้องมาหมักเองมันอะไรเองแล้วประสิทธิภาพมันสู้กับพวกผงจุลินทรีย์ไม่ได้ เราซื้ออย่างนี้ง่ายกว่า
เราใส่ปริมาณเท่าไหร่
ปกติเนี่ยถ้าเราซื้อเป็นถุงที่ร้านขายปลาเนี่ย ถุงหนึ่ง1
อ๋อ
กิโลเนี่ยมันใช้ได้4 ไร่
ครับ
เราก็บ่อเราแค่งานเดียวก็ถุงหนึ่งก็ใช้ได้4 ครั้ง
อ๋อครับ
สมมติว่า2 อาทิตย์ใส่ครั้งก็ได้ตั้ง2 เดือน
ครับ อืม
ครับก็เอาประมาณ250 กรัมเนาะ1 ใน 4ของถุงแล้วก็ผสมใส่น้ำสัก หนึ่งถัง คลุกคลุกคลุกให้มันละลายเสร็จปุ๊บก็สาดใส่ในบ่อ
ครับ
ครับอย่างนี้มันบอกว่านี่100 กรัมนี่ก็มา มันก็น้อยเดียวมันก็ต้องสัก3 ซองอะครับถึงจะใช้ได้
อืมอันนี้สามซองเนาะ
ใช่นี่100 กรัม
ครับ
อันนี้สำหรับคนเลี้ยงน้อยๆ
อืม ครับ
หรือพวกเลี้ยงในกระชัง
ครับ
ครับแต่ถ้าเลี้ยงเป็นบ่อก็ซื้อทีละซองเลย
อืม อันนี้เป็น
ซอง1 กิโลอย่างเงี้ย มันก็
บาซิลัส
180 บาทมั้ง
บาซิลัสเหรอ
ใช่ไม่หลายยี่ห้อ
เนาะอ๋อ
อันนี้ที่ผมใช้อยู่
อ่าแล้วไอ้ปลาเนี่ยเราเลี้ยงได้ตลอดไหมหรือว่า
คือช่วงถ้ามีผู้พันก็เลี้ยงได้ตลอดทั้งปีแต่ถ้าสักพฤษภามิถุนาเนี่ยลูกปลาจะไม่ค่อยมีละ
ครับ อืม
เพาะไม่ค่อยได้ละปลามันหมดฤดูเพาะ
ครับ
ถ้าใครจะเลี้ยงส่วนมากเขาลงเลทก็ประมาณเมษาเนี่ยพอได้อยู่พอหาลูกปลาได้อยู่พอหลังจากนี้ไม่ค่อยมีลูกปลาละ
ครับ อืม
ครับ
เหมือนกันกับพวกกบพวกอะไรเนาะ
ได้เป็นฤดูมัน
อืมเป็นฤดูมันก็จะหายากหน่อย
ใช่ใช่
ครับ
ช่วงปลายปีกับต้นปีเนี่ยลูกปลาเยอะเพียบเลยออกกันเพียบถูก
อืม
พอช่วงหลังสงกรานต์พฤษภามิถุนายนนี้ลูกปลาไม่มีละแพง ครับ
หายาก
หายาก
ส่วนมากแล้วเขาก็จะบอกว่าเป็นปลาช่อนชนิดไหนหรือว่าทั่วไป
ทั่วไปครับถ้าดังๆแล้วแม่ลาแต่ที่เขาเลี้ยงเพาะมาจากแม่ลาแล้วมาเลี้ยงอื่นมันก็ไม่ใช่แม่ลาแท้เนาะปลาช่อนแม่ลามันต้องสุพรรณเลี้ยงที่แม่น้ำเขาถึงจะเรียกปลาช่อนแม่ลา
ครับ
มันก็พัฒนามาจากนั่นนะ
อืม อย่างนี้ผมว่าไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้สบายตัวคัด
ก็บางคนก็มีนะครับเอาตัวใหญ่ๆคัดไปแล้วเขาไปเลี้ยงต่อลองไปทำพันธุ์ต่อแต่
ครับ
ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเทียบกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาไปซื้อมาจากกรมประมงหรือซื้อจากฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยงโดยเฉพาะมันจะดีกว่าน่าจะดีกว่า
อืม ครับ
ครับ มันก็อย่างว่าแหละเพราะมาแสนตัวมันก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แหละ มันก็ไม่ใช่ตัวโตเท่ากัน
ครับ
ครับแต่มันจะดีคือปลาที่ปลาลูกคอกปลาธรรมชาติเนี่ยมันไม่กินอาหารเม็ดเลี้ยงยังไงมันก็ไม่โตหรอก
อืม
บางคนไปช้อนลูกคอกมันเลี้ยงอ่ะ
โอ
มันไม่กิน
้ ครับ
มันเป็นปลาธรรมชาติมันกินเนื้อ เลี้ยงไปก็ตาย ไอ้พวกนี้ มันโดนฝึก มาหลายรุ่นละรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่มันกินอาหารเม็ดมาหมด มันเกิดมาก็เหมือนเป็นปลาในเมืองคือกินอาหารเม็ดไปเล้ย
โอ ถ้าเกิดเราไปเอาไปช้อนปลาข้อปลาลูกคอกมาเนี่ย
ไปโยนอาหารให้กินไม่กิน
ไม่กินเลย
มันก็ตายเดี๋ยวก็ตาย
อืม ผมก็นึกว่าจะเอาปลาช่อนนามาเลี้ยงไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับเลี้ยงพันตัวอาจจะรอดสัก 10% 100ตัวที่มัน
อืม
จะพัฒนาจนมันกินอาหารเม็ดได้
ครับ
มันเป็นปลาดุครับสายพันธุ์ป่ามันเหมือนหมาป่า
อ๋อ
มันจะกินแต่เนื้อสด
ครับ
มันไม่ค่อยกินอาหารเม็ดมันกินไม่เป็น
คือไม่ได้ถูกฝึกมา
ใช่ไอ้พวกนี้มันถูกฝึกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มันเหมือนปลาเชื่องแล้ว
ครับ
พอเกิดมาตัวเล็กๆเป็นลูกคอกเขาก็ ให้กินอาหารเม็ดแล้ว
ที่มันเป็นพวกอาหาร
ตั้งแต่เกิด กินพวกไข่ก่อน
ที่
กินอาหารบดก่อน
อ๋อ
กินอาหารกบก่อนเนี่ย
ครับ
เขาฝึกมันแล้ว
ของพี่ก็น่าจะ
คือของเราลงบ่อปุ๊บมันก็กินอาหารเม็ดเลย
ของพี่ก็น่าจะเพาะได้มั้งถ้าเกิดเพาะขาย
โอ้มันต้องฝึกอีกเยอะครับเขาต้องไปเรียนคอร์สฉีดคอร์สฝึกคอร์สอะไรฝึกเพาะลูกปลามันมีคอร์สสอนอยู่แล้วครับอบรมประมาณ
<laughs> ฝึกอีกเยอะเนาะ อ๋อครับหลายอย่างเนาะ อืม ครับ อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้งกรมประมงเขาก็จับตลอด
อืม ผมก็เพิ่งรู้ว่าเอาปลาช่อนนามาเลี้ยงนี่มัน โตยากหรือว่า
มันไม่รอดครับมันตายมันไม่กินอาหารเม็ด
ไม่รอด อืม
มันไม่เหมือนปลาเพาะ
ครับ
คนละอย่างกัน
คนละอย่างเลยเนาะ
อันนี้มันปลาเพาะปลาฉีดมาปลาอนุบาลปลาที่มันเพาะเลี้ยงมามันไม่เหมือนกัน
ครับ เหมือนเราสร้างกำหนดมาเอง <laughs>
ใช่ปลาช่อนตามนาตามอะไรมันเป็นปลาธรรมชาติเขากินอะไรนะกินอาหารสดกินอะไรเงี้ยมันกินแมลงกินอะไรเงี้ย
เออ ครับ
พอลูกคอกมันออกมามันก็เหมือนได้เชื้อพ่อเชื้อแม่
ครับ
มันก็จะกินอาหารเม็ดไม่เป็น
อืม
พ่อแม่มันก็จะพาหาอาหารตามธรรมชาติ
โอเค
พวกนี้นี่โยนอาหารสดให้นี่ก็หนีเลยไม่กิน
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่กินครับ
พวกอย่างเช่นพวกไก่บดไก่
โครงไก่ไก่บดโยนให้ก็ไม่
ลองได้ยังครับ
ก็เคยลองนะครับก็ไม่กิน
ไม่กินเลย
ใช่
อืม
ไม่เคยกิน
แต่บางที่ถ้าเกิดเขาเลี้ยงอย่างนั้นก็
บางที่ถ้าเขาเลี้ยงอาหารสดด้วยอาหารเม็ดด้วยมันก็กินแต่ของผมเลี้ยงอาหารเม็ดตั้งแต่มันเกิดมันเลยไม่กิน
อ๋อ ครับ
ถ้าบางที่อย่างคนที่เขาอยู่ติดคลองเขาเปลี่ยนน้ำได้ตลอด ตอนเช้าเขาก็จะให้อาหารสด ตอนเย็นเขาให้อาหารเม็ดก็มี
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงด้วยโครงไก่พวกอาหารสดอย่างนั้นน่ะมัน
ประหยัดประหยัดกว่า
แล้วอัตราการแลกเนื้อหรือว่า
อาจจะไม่ดีเท่าแต่ต้นทุนเขาถูกกว่า
อ๋อ
โครงไก่โลละ10 บาทเอง
ครับ
บดกับลำอะไรเงี้ยครับ
ทำให้น้ำเน่าง่ายไหม
ถูกกว่าแต่น้ำมันเน่าเร็วต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน
เออ ครับ
คุณต้องอยู่ใกล้คลองต้องสามารถผ่านน้ำเข้าออกได้
อืม
ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใกล้คลองมันทำไม่ได้
มันก็มีหลายๆอย่างเนาะ
ใช่
อันไหนง่ายมันก็ต้องทำได้ยาก
ใช่ใช่คืออย่างนั้นอ่ะเขาได้เปรียบ
ครับ
น้ำเขาก็ฟรีเขาผ่านน้ำเข้ามาแล้วเขาก็ถ่ายน้ำออกไปได้ทุกวัน
อืม ถ้า
อาหารเขาก็อาหารเขาก็เลี้ยงอาหารสดได้ต้นทุนเขาก็ถูกกว่าพวกเราที่เลี้ยงอาหารเม็ด
มีไหมครับที่เขาเลี้ยงกันตามกระชังตามแม่น้ำปลาช่อน
ปลาช่อนไม่ค่อยมีครับเลี้ยงกระชังไม่ได้
อ๋อ ครับ
เลี้ยงกระชังมันพวกปลานิลปลาทับทิมปลาช่อนมันชอบอยู่ดิน
อืม เนาะ ถ้าเกิดเลี้ยงในบ่อปูนคงจะไม่
บ่อปูนก็เลี้ยงได้ครับแต่มันจะโตช้ากว่าบ่อดิน
เนาะ ครับ
อย่างบ่อดินนี่3-4 เดือนก็โตแล้วเลี้ยงเป็นปลาแดดปลาเกลือได้ละบ่อปูนก็อาจจะบวกเพิ่มไปเดือนนึง
อืม
แล้วบ่อปูนบ่อหนึ่ง จะเลี้ยงได้กี่ตัวเอง
ครับ
ถ้าเลี้ยงน้อยก็เลี้ยงกินนะได้เลี้ยงทำธุรกิจก็ไม่ค่อยคุ้ม
อืม
เสียค่าทำปูนอีก
อืม
บางคนก็เลี้ยงปลาดุกปลาช่อนในบ่อปูนหรือเลี้ยงกระชังบกก็พอได้ครับถ้าเลี้ยงน้อยๆเลี้ยงกินเองตักขายแถวบ้านพอเป็นงานอดิเรกได้
ครับครับ
แต่ถ้าทำเป็นอาชีพเลี้ยงเยอะๆมันไม่คุ้มมั้งผมว่า
อืมโอเคครับ